เอาล่ะวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดในนรกกันนะ ซึ่งวันนี้เราก็น่าจะอยู่ในนรกแถวนี้แหละผมก็สร้างประตูมิติมา แล้วมันก็มาโผล่แถวนี้แล้วผมก็ทุบออกแล้วนะ อันดับแรกเราก็ต้องปรับก่อนนะ ผมจะเอาชีวิตรอดใน Nether 10 นาที10 นาทีนั่นแหละ ประมาณสัก20 นาทีก็พอ ประมาณสัก20 นาทีก็พอมั้ง อันดับแรกปรับก่อนเลย แล้วก็ ตายกูตาย ตาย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 กูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย เอาใหม่นะทุกคน เอางั้นตัดไปเลย โอเค ผมเปลี่ยน biome มานะ จริงๆผมก็ไปเกิดตรงนั้นแหละ เข้าประตูมิติมา แต่แม่มันโหดไล่ไปหน่อยก็เลยเปลี่ยนจุด มาตรงนี้นะ แรกตัดไม้ก่อนเลย จะเก็บดักเกินไป แล้วก็วาง กล่องครับ หา pickaxe แล้วก็ไปหาขุดหินนะ ทุกคนน่าจะรู้นะว่าผมหาอะไร หิน blackstone ยังไงล่ะ มันจะอยู่ใน Nether ซึ่งมันหายากมากเลยสำหรับ การหาครั้งนี้ งั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา fast forward ภาพครับ ตัดไปเลย เอาล่ะ ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาหาหิน blackstone ซึ่งมันก็ไม่ได้ไกลมากนะ ผมก็ได้เห็นหิน blackstone แล้วผมก็เลยขุดมา โอเค หลังจากที่ผมขุดมาได้3บล็อกแล้วผมก็ craft ให้มันกลายเป็น pickaxe หิน กดเข้ากล่อง craft ดิแล้วผมก็ craft มันเป็น pickaxe หิน แล้วก็ทุบหิน blackstone นะ เพราะเราต้องการ stone แต่ทำไมมันเป็นแบบนี้นะขุดแล้วไม่ได้บล็อก very good เพราะฉะนั้นผมขอขุด blackstone ก่อนแป๊บหนึ่ง ตัดไปเลยครับ ครับดาบครับขวาน ครับ shovel ครับไอ้นี่ด้วย โอเค แล้วก็ทุบออกนะ ไปหาทองแป๊บหนึ่ง เพื่อที่ piglin มันจะไม่ได้ไม่ตีเรา โอเค ขอตัดไม้แป๊บหนึ่งนะ เอาจริงๆผมก็ลืม craft hoe มานะ มันจะช่วยทำให้เราขุดใบไม้เร็วด้วยลืมคิดถึงไปเลย งั้นผมขอ craft hoe ก่อนนะแป๊บหนึ่ง เอาแล้วจะ craft กล่อง craft มาทำไมเยอะจังเลย เอากดเข้าไม่ได้ เอาเกมเหี้ยอะไรเนี่ย เกมค้าง เอา very good วัดเอาเมื่อกี้เกมเป็นเหี้ยอะไรวะ craft hoe มาด้วย Biome นี่ก็อันตรายเนาะเมื่อกี้ผมเกือบตายเพราะ Enderman แล้ว oh my god ไม่รู้เผลอไปมองตามมันตอนไหนนะ โอเค ขุดทองหน่อยก็แล้วกัน เอ๊ะตึ๊ดตึ๊ด ครับทองโดยการไม่มองตา Enderman โอ้ได้ทองแค่ก้อนเดียวเองเหรอ งกไปไหนวะ โอเค ขุดทองอีก ผมจะตัดไปตอนที่ผมขุดทองเลยนะ งั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาตัดไปเลยครับ นี่ได้ครบแล้วอ้ำยังไม่ครบ ไปดีกูดไปเลย ขุดทองนะ ก็ต้องขุดทองมาพอทำเกิบได้ก่อนนะอันดับแรก โอเค เรามีทองพอทำเกิบแล้วนะ แล้วเราก็ทำ เป็นเกิบมานะเพราะมันประหยัดดี โอเค หลังจากที่เราได้เกิบเราก็ต้องหาทองเพิ่มเติม เพราะเราต้องการชุดเกราะให้มันเต็ม มันถึงจะถึกไงครับ และผมก็ได้ไฟกับพวกเหี้ยเนี่ย เพื่อเอาอาหารนะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะหมดสิ้นตอนไหน ก็เลยฆ่ามันได้เรื่อยๆ โอเค ก็ฟันมันแบบนี้ไปนะ งั้นเพื่อเป็นการประหยัดเวลาตัดไปตอนที่ฟันเสร็จนะ โอเค ผมฆ่าพวกเหี้ยนี่เสร็จแล้ว เราก็มาเก็บของนะ เพื่อเอาอาหาร อาหารของเราคืออะไรเหรอ เนื้อเน่าไงครับ โอ้โห โคตรโคตรรันทด แต่เราก็อิ่มเพราะเนื้อเน่านี่ โอเค แล้วผมก็เดินแบบ ค่อยๆย่องไปนะ เพราะมันโคตรหิวเลยตอนนี้ โอเค งั้นเราก็ตัดไปตอนที่ผมเจออะไรเด็ดๆก็แล้วกัน นี่ไงผมเจอปลากระโห้ติดในกรง โอ้โห เด็ดแหละ นี่ นี่ตายปลากระโห้เวลิกูด ขุดทอง ทอง พอดีมีทองเยอะแล้วก็ขุดไปหน่อย ขอ คือเรามา Nether แบบไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะ บางคนอาจจะคิดว่าใน Nether มันจะมีหินให้มึงเหรอ ฮะ แต่บางคนก็รู้แล้วสำหรับคนเล่นที่กำลังมาเล่นเวอร์ชั่นแบบ 1.6 ใหม่ๆเนี่ย น่าจะมึนนะ เฮ้ยใน Nether มีหินให้ด้วยเหรอ ก็จะมึนตึ๊บเลยทีเดียวเชียว เอ้ยเชี่ย Enderman นี่ทองทองทอง ดับก่อนเดี๋ยวกูไปชนตายนะ ไปต่อไปต่อไป ปึ๊ดปัด ปึ๊ด ปัดโอเคทองอยู่ตรงไหน ตรงนู้นเนาะปึ๊ด ปัด ปึ๊ดปัดโอเคไอ้นี่มันก็มาบังเนาะ ทุบไอ้นี่ออกแล้วก็ต่อไปอีกปัก ปักโอเคขุดทอง โอเคครับผมได้ ทองมาเป็นจำนวนที่มันก็ไม่ได้เยอะมากนะ ขอคาบก่อนก็แล้วกัน โอ้โหเกมเหี้ยแล้วมันไม่ค้างอยู่แล้ว แล้วก็ได้ทองมาเป็นจำนวนมาก คาบเสื้อทองกางเกงทอง แล้วก็หมดเวลีกูดรู้สึกว่าผมจะไปไบโอมสีแดงนั่นจังเลย มันอยู่แถวนู่นนู่นไกลๆแต่ผมต้องการเบ็ดซึ่งเบ็ดมันหาได้จากไหนล่ะทีนี้ เอาเดี๋ยว นั่นที่เราจะไปยังไงนี่ ขุด ไอ้นี่ เพื่อไปต่อทางก็แล้วกัน ถ้ากูเดินไปดีๆแล้วก็ตกลาวาเนี่ยโอ้ สนุกเลยทีเดียวแต่ถ้ากูตกลาวาตอนไหนเนี่ยกูปิดคลิปแม่งเลย งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขอตัดไปตอนที่ผมวางบล็อกต่อไปถึงนู้น น่าจะไปอมสีแดง ตอนที่ผมต่อบล็อกไปถึงไบโอมสีแดงเลยก็แล้วกัน ตัดไปเลยครับทุกคนเสียงบักกะโฮมมาแต่ไหนวะ ได้ยินแล้วกูก็กลัวนะ บักกะโฮมยิงมาแล้วก็ตุ้มตายเลยทีเดียวเชียว ตรงนี้ยังไม่ได้ ก็ blackstone หน่อยก็แล้วกัน ลืมไป ต้องนั่งมันถึงจะไม่โดน damage นี่นะ โอ้นี่มันก็สูงเกิน ต่อขึ้นไป เปลืองของและใช้ blackstone ในการต่อตัวแล้วทีนี้ กูโดนเหี้ยอะไรตีทีนี้ เอา what the แมว what เฮ้ยกูโดนเหี้ยอะไรตี What งงจังเลยวะ เมื่อกี้เจ็บแรงมากเลยนะ กูก็ไม่ได้เหยียบโดนไอ้หันแมกมาบอกนะ What the แมว ไง Piglin นั่นก็ Pigman Piglin มันไม่ชอบ Pigman นะไม่รู้เป็นอะไรไปตบกันเลย ทั้งๆที่มันก็เป็น ตัวใน Nether เหมือนกัน ก็เป็นอะไรที่ very good ดีเหมือนกันเนาะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันเริ่ม lag ขึ้นมาแล้วล่ะสิ โอ้โห very good ในระเบิดอมสีแดง กูต้องการเนื้อหมูนะมึงเข้าใจไหม เวลามันก็ใกล้จะหมดแล้วนะ กูว่ากูไม่หาดีกว่าไหมเนี่ย ขึ้นไปได้เสียงปากกาโห่อีกแล้ว แก๊สเทีย โอ้ วัตเตอร์แมว เหี้ยอะไรเนี่ย มันยิงมาแต่ไหน What? What? โอ้โห นั่นไงกูเจอแล้ว เออ ตายกู ตายกู ตาย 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 จบ จบโลกนี้ ปิดคลิปไปเลย